ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
มิ่งขวัญพระพันปี นาฏนารีศรีผไท เสด็จสู่สวรรคาลัย เสวยสวรรค์ชั้นพิมาน พระมหากรุณาธิคุณ ยังอวนอุ่นทุกถิ่นฐาน โศกเศร้าทเวทดาน ปวงประชาน้ำตานอง แต่นี้ไม่มีแล้ว พระแม่แก้วไทยทั้งผอง ทะสถิตณฟ้าสีทอง ถวยเทพป้องคุ้มครองเทิน สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย